พี่นะ ในป่าละเมาะนี่มีอีหลี เอาพี่ยาหนูได้เห็ดอยู่ป่าละเมาะอีหลีได้พี่ยา พี่ยาเบิ่งติล่ะ ว้าย <laughs> เปิดทิ้งไว้ยังไงล่ะ อันมึงแม่งอันนี้มันถึงมือ คันไปหมดแล้วตอนนี้ไม่รู้ตัวอะไรกัดมั่ง อ๋อ ไม่รู้ตัวอะไรกัดหนูมั่งเนี่ย เดี๋ยวหนูไป นี่นะ เอ้ยเขาเจ้าก็เอิ้นแล้วเขาเจ้าย่านหลง เจอเห็ดอยู่เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ยอย่าเพิ่งเรียก เจอเห็ดอยู่ พี่ดาว ว้าย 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 พี่ดวนมาเถอะแม่มาทางพี่แม่ บ
มาแล้วมันไม่ได้ยินเสียงกันในเวลาเราเรียก
อกเรามาหาทางนี้แม่นี่
ฉันก็ว่าเอ้าทำไมออนมันเงียบเออมันไม่ได้ยินเสียงเพราะรถมันวิ่ง ป้าดู
มึงเนี่ยแถวนี้นะเต็มเลย
โอ้ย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 
หาแม่ มื่อเจ้าว่ามันเป็นยังไงพี่
เออว่าเขาเจ้าไม่โชกเอาล้อนี่เหรอออนที่ว่าน่ะเนาะ
ฮะ
เขาเจ้าไม่โชกเอาล้อนี่เหรอเนาะ
เขาเจ้าเขามาไปเจ้าว่า
แม่นที่บ้าบ่ที่บ้าย่ายอันนั้นล่ะมาเอา หมวดที่เขาเจ้านี่หมองที่เขาจะไม่โชกล้อนี่ โอ้
เขาเจ้าท่านได้เอาดิพี่ พี่ยาจะเบิ่งเปียงนะ
ก่อนสิละคนละสี่หาดอกจะดอก
เอา มันก็ขึ้นหลายแต่ทางนี่บัดนี้ คือว่าอังสัน ข่อยก็จูเอาจูเอาคือเขาเจ้าเลยได้บัดนี้ บ่มีมือตัดแขนตัดขาเฮ็ดแล้วหาแม่ พอเว้าถึงยานี่จังไดคือว่าจั่งซั้น <laughs> ยาอยากให้เก็บเห็ดตัวซั่นนี่ หนูก็ย่าง ฟึบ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 มามันก็เห็นแหมพี่ยา มันบ่ได้ว่าหูจักหม่องบ่หูจักหม่องเลยเด้อเดี๋ยวนี้ย่างมาซื่อๆมันก็มาเห็นน่ะ เดินไปเดินมาก็มาจ๊ะเอ๋เห็ดเหมือนเดิม ค่ะมีมันก็มีแต่ดอกขายาวๆได้อยู่นี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง ได้เห็ด มันสิเต็มกระตาแล้ว เห็ดใกล้จะเต็มตะกร้าแล้ว
ตอนขึ้นไปมันก็บอกว่ามันไม่ขึ้นเขามันก็ลงมาไง
<laughs>
ก็ตอนหลังก็ตอนได้ ตอนได้ที่ยายบอกว่าตรงนั้นตรงนี้ นึกว่าพี่ขึ้นไปไกลตอนแรกนั่งรอกับไอ้ออนอ่ะเพราะว่าพี่ได้เห็ดคิดว่าน่ะโอ้ยสงสัยคุณนายลำดวนได้เห็ดแน่เลยไม่ลงมาสักทีนะที่ไหนได้ลงไปคนละทาง
มาหากันละติบัดนี้ ฮะ ฮะ เก็บเห็ดนี่แล้ว
สอนปลาซิวจีที่อยู่ตรงหมองเก่าแท้
เก็บเห็ดนี่แล้ว ว้ายนี่ไง อุ้ย
นี่เธอเห็นตรงนั้นหรือตรงไหน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่ไง
เธอเห็นตรงนั้นหรือเธอเห็นตรงนั้นหรือตรงไหน
ดีนะไม่เห็นที่เดียวกันอ่ะเออ
อุ้ยเบิ้ง
นึกว่าไอออนเห็นตรงนี้ระแวง
มีแต่ดอกกำลังงามโอ้ย
พี่ย่าหาทำไมเจอไม่ยืนป่าเฮ็ดหยังหาทำไมมันก็สิบ่อยู่ใกล้ๆกันนี่บ่
ป้า ละ
ฮะ
ป้าที่ไออ่อนมันว่นเอาอยู่นี่ละมัน
ไม่ เมื่อกี้อะ ตอนที่ไปเจอตรงนั้นอะที่เก็บตรงนี้แต่ไอยาไงยาก็ไปหาไอออน
ไหน ให้ถ่ายหน่อย
เก็บจนจะหมดแล้ว
โอ้ เก็บจนจะหมดแล้ว ป้าด้วยกันเห็นไหม
พี่ดวนได้ตั้งหลายนะ
จ้า
พี่ดวนได้เยอะไหม
จำได้ไหมวันเสาร์ที่แล้วที่มาน่ะที่พี่บอกว่าได้กลิ่นเห็ดน่ะ
อ๋อ ดู เต็มครึ่งถุง
ได้กินเห็ด
หนูก็ได้เยอะ
เพราะ
นี่เรามาได้อยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ที่บอกว่าได้กลิ่นเห็ดแล้วไอยาก็เลยบอกว่าพี่โดนระแวงหรือเปล่าน่ะนะ
ถึงว่า หนูก็เลยว่าถึงว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาได้ครึ่งแต่ไอ <laughs> สมควรที่เขาได้เรามาตรงนี้แป๊บเดียวเราก็ได้พี่ดูตะกร้าหนูสิ
เออก็สมควรเขาได้เนาะ ดวนได้จนเต็มเลยนะ
ฮะ ไม่รู้จะใส่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้
พี่ดวนก็ได้เกือบเต็ม
มันสองถุงอะไร
<laughs> พี่ดวนก็ไปได้เยอะ
ได้ตรงนี้ที่ไอออนบอกว่าป่าละเมาะที่ไอออนแยกไปแล้วพี่ก็เก็บอยู่ตรงนั้นแหละ
ฮะ
เห็นไหม
มันก็ไม่น่าเชื่อเลย
ก็ยังบอกว่าพี่ดวนก็ได้เห็ดตรงนั้นก็ยังบอก
ไปเดินตรงนั้นที่บอกว่ายายพี่ได้กลิ่นเห็ด
ว่าตรงนี้
ป่าละม้อนั่นใช่ไหม
ตรงนั้นอะตรงที่ว่าเราแยกกันแล้วไอออนทำคอนเทนต์ที่ว่า
เออ ดูดอกมัน
ไอออนทำคอนเทนต์ที่ว่าไอ
เล็กมัน
อะไรองุ่นนั่นละ
<laughs>
องุ่นอยู่ต้นไม้อะ
เออ
พี่บอกพรุ่งนี้มันต้องไปทางนี้ไอออน
ป้าดู
ยังไม่ลงยังไม่ลงนั่งรออยู่เนาะ
ไหนพี่ยามาถ่ายหน่อย แต่พี่ยามามึงกันน่ะดอกเห็ดปุ่นอยู่ในจุ่มนั่น โอ้ยนั่น
อุ้ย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 
นั่น เอาเร็วๆเร็วๆหนูสิไปถ่าย
ไอ้อ่อนจังสิไปไทยไอ้อ่อนจังสิไปไทยทั้งไหน
พี่หนูไม่ได้ถ่ายพี่ดอกนี้พี่ไม่เห็นใช่ไหม พี่ดอกนี้
แกไม่เห็นก็ไม่เห็นอ่อนแกไม่
พี่ดอกนี้พี่ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นก็ได้หลับหูหลับตา
พี่ โอ้ตายแล้วตั้งอยู่ข้างกับตาแล้วพ่อแม่พี่น้องข่อยจุกเอาของเรากันมาถ่ายเอาน้ำ
ว่ามันเล่ากับตาตั้งงานบังไว้บอกญาติไอ้อ่อนไม่เก็บ
บ่
ไม่มาถามนะพี่ไม่เห็นใช่ไหมเอาหลับหูหลับตาก็ได้
เอาเดี๋ยวหนูนั่งตั้งกล้องถ่าย
ถ้าพ่เห็นเขาก็สิว่าตาเธอ
ป้าดโธถึงว่าทำไมเขาได้เต็มตะกร้าเนาะ
มาทางนี้ทางนี้
ฮะ
พ่อมาทางนี้
ไปทางไหน
ไม่ไอออนก็ทำไปสิ ขาคว่ำเลยนะ
โอ้พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมื้อเจ้ามือ
ไม่น่าเรียกเลยยายลำดวนมาเลยเนาะ
มื้อเจ้ามือ
คือพากันหมานแท้มือนี้
อ๋อ เปิดเปิดเปิดเอาช่วยกันเปิด ได้ดอกเดียวนี่ละค่อย เอามาเหน็บหู พ่อแม่พี่น้องเอาดอกมาแทนหู
ก็พ่อข้าเจ้าได้เต็มตาเนาะ
ได้ดอกเดียวพี่ดวนเอาให้มาถัดหู พี่ดวนบอกว่าเออไม่เห็นก็ได้หลับหูหลับตาไม่เห็นก็ได้
อย่าเอาตะกร้าขั้นไว้แล้วมันจะบอกพี่ดวนไม่เห็นใช่ไหมดอกนี้เออกูไม่เห็นก็ได้
ได้ดอกเดียวไปใส่กระต่ายจากของกันพ่อแม่พี่น้องโอ้ยงาม
ไม่อีกแล้ว
ไม่กล้าแย่งพี่ดวนเลยอ่ะแกเดินแหวกไว้หมดแล้ว
ไม่กล้าแย่งเลย
อ้าขาอย่างนี้เลยอ่ะ
แกอ้าขาแหวกไว้แล้วอ่ะแกทางไว้แล้ว
เขาเดินแล้วเมื่อเช้าเขามาไม่ถึงจุดนี้
ไม่พวกเราไปแค่ตรงนั้น
ใช่ ไม่ที่เขาบอกว่าเขาเข้าทางนี้น่ะ
ไม่ เวลาไอ้ยามันเจอพี่ดวนมาช่วยกันเก็บเวลาพี่ดวนเจอขาทางเลย
เอาขาขวางไว้เลย เป็นอะไรที่แบบว่าดีมาก
ดีมากขาทางเลย
นี่เห็นไหมป้า
90 องศาเลย มายามาเก็บแล้ว ไอ้ยามันไม่ค่อยปลื้มเหมือนเราหรอก
ถ้าไม่เกรงใจก็มาเก็บ แต่เขาเรียกว่าความเกรงใจคือสมบัติของผู้ดี
ไม่ตามวิสัยไอ้ยามันไม่มาแย่งหรอกแต่วิสัยของเราเราชอบแย่ง
ป้าดดูพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย ไอออนได้บ่อยแล้ว
มาจอมเบิ่ง ได้หลายคอนเทนต์แล้ววันนี้
ได้แต่ดอกสวยๆนะ
ได้หลายคอนเทนต์แล้ววันนี้
น่าจะจับ
เข้าป่าเนี้ยเนาะ
น่าจะจับได้ตอนที่พี่กำลังทางขา
พอเข้าป่านี้ได้แต่ดอกสวยๆ ไอออนมันได้2 ถุงไง
<laughs> แต่ในตัดหอดขากับวิ
มันป่น
จุกเอาจุกเอา
ไอออนเอาไปมาป่นกับเห็ดอันนั้น
พี่ไม่ได้พี่ต้องตัดไว้ก่อน
จุ่มเอาจุ่มเอาเลยหนู
ตอนไอออนกำลังขึ้นไปแมงนั่นมันเกาะอยู่ตรงนี้นั่น
เอาก็เห็นพี่ดวนมาใกล้เข้าใกล้เขาก็จุ่มเอาจุกเอาจุกเอา
ก็ป่านนั้นยังว่าท่านอยู่ที่อ่อน ยังว่าท่านอยู่ด่วนอยู่
พยานข่อยมาเจ้ามาเอาเห็ดน้ำข่อยเนาะข่อยก็ฟ้าวยุ้มเอายุ้มเอา
ไม่ต้องกลัวพี่จะไปแย่งไปพี่อยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นแหละจนไม่มีเห็ดสักดอกแหละ
ไม่ต้องกลัวพี่จะไปแย่ง ไปแล้วพี่น้องว้ายพี่ โอ้ยตายแล้ว
หมุนไปหมุนมา
หมุนไปหมุนมาก็มาเจอ
ไม่ใช่ว่าของพี่ดวนเหรอ
เฮ้อตรงนี้ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งตะกร้าไว้แล้ว มันก็ญาติพี่น้องกันนั่นแหละ
ใช่ไหม
มันกลุ่มเดียวกันเนาะพี่เนาะ ป้าพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อกี้เห็นแบบอันนี้นะเนี่ยที่ว่าเดินมาเอานะเอามาซะ
ค่อยเลีย กูค่อยเลียใจเห็ดมึงแน่ป้าดอกเห็ด
มันเรียกเพื่อนมันมา
โปวดโพเนาะ อุ้ย ไม่น่าเชื่อ เมื่อกี้พวกพี่กับไอยามาเข้านั่นตรงนั้น เพราะว่าไอออนมาแต่เข้าไอ ป่าละเมาะก็เลยตามไอออนไปป่าละเมาะเลย นั่น พี่ยาเราต้องเดินตรงที่มันยังไม่มีคนเดิน เชื่อหนูนี่ เราน่ะไปเสียเวลาเดินไอ้ตรงคนเดิน
เราเสียเวลาหาแต่
เออ
ว่า รอยของเราใช่ไหม
ไปเสียเวลาอยู่นะไปเสียเวลาละเลาะอันเลาะแต่หมองเก่าอยู่พี่น้อง
พ่อแม่
มื่อเจ้ามาเมืองกะตาเพิ่นเก็บเห็ดกะตามเนี่ย
ที่ท่านมึงคอยเอิญว่าเสียเสีย
โอ้ย
เข้าเป็นหยังบ่ได้ยางรอปลาบ่เหรอ
ไป
ได้อยู่บ่หลายหน่อย
เมืองเขาเจ้า ปาด
ไอ้รอบก้อนๆพวกย่าไม่ยางรอหนูมันไม่
ตาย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 
มากับพี่สาว เอาแยกกันบ่แยกกัน
เฮ็ดจังไดเพิ่นสิหิวเมียบ้านหมดนี่ <laughs>
ใช้เป็นสตาร์
พี่ดวนมาดู
มาแถวนี้เหรอ
มาลงนี่
แต่วันนี้นี่งอนบ่ไปครับบ่มื้อนี้ โอ้อาศัยรถมากขึ้นไป
วันนี้ห้ากัน
โอ้โหดูว่าพี่ดวนเราเก็บของมา เราลืม
เดี๋ยวพี่ลืมไปตรงโน้นนะเดี๋ยวหนู
ได้อยู่นี่ล่ะ
ออกมาตามหลัง
ทำนี่ล่ะ ก็นี่ล่ะ
มานั่งกันเลย
ไปนี่เนี่ยพวกย่าได้อยู่ตรงนี้ล่ะแต่ว่าทั้งสองทางนี่
มื้อหนูพากันไปสำรวจป่าใหม่อยู่
แม่นพวกหนูยางน้ำทางนี่ล่ะลงมาเพราะญาติหลงป่า
เออ
บ่ทันได้กล้าไปฟังพุ่นก็เลยยางน้ำทางกันลงมานี่ก็เลยเก็บรอข้างทาง
แต่ว่า น้ำเสียงมันนั่งบนมันมีอยู่เด้
มีแต่ว่าบ่เท่าใด
มันบ่หลาย
มันดอกหน่อยๆมันบ่
จ้ะ
ป้า
บ่
ดมึงแล้ว
นี่รอไปนี่
น้ำขี้เก่าเขาเจ้าเพราะเขาเจ้าเก็บลงมาแล้วนะมันก็เลยบ่ค่อยได้ยาย
ตู้ข่อยสินำไปเก็บทางใดบัดนี้จังสิได้หลายขึ้นแล้ว ฮะ ไปทางนี้บ่
เพราะว่ายายงวนมาทางพี่
อ๋อ
ยายงวนมาขอบนี่
โอ้เจ้ามา
เอออีหลาคุณไปนี่
ไอ้นั่นคนเหรอเขียวเหลืองๆ
เอาแม่นอยู่บ่
มีคนบอก
จะแม่นบอกเป็นตะยาน
<laughs> อันนั้นคนบอกเขียวๆเหลืองๆ เฮ็ดจังใดเพิ่นสิหิวเมียบ้านหมดนี่
เหมือนอยู่แต่ว่าไม่เคลื่อนไหวไง อ๋อนั่นเหรอตรงนั้นอ่ะไม่ใบไม้โดนแสงอุ้ย เจ้าข้าขอร้อนอีกแล้วใบไม้มันโดนแสง
บ่แก่สนาม
เนาะ
เดี๋ยวยานเก็บบ่เป็น
ย่านแม่นเก็บบ่เป็นนี่โอ้ย
ทุกวันนี้กินได้เป็น
ได้ไปเฝ้า
เออนี่กินได้ตัวนี้หนึ่งกับปลากับหยังกับ
นี่เด้หนูก็มาจุกเอาอยู่ต่อหน้าเพิ่นนี่
มาหาวนนั่นไม่ใช่หวนอยู่นี่ล่ะ
เก็บเอาแต่เก็บอันหัวมันน่ะ
จ้าเฮ็ดปวกนี่เก็บเป็นอ่อนนั่นอ่อนดอกนึง
ใส่
นั่นดิ
อ๋อจุกเอาอยู่ต่อหน้าแล้วนี่มาเฮา
นี่ล่ะเฮาวนยายหวนอยู่นี่
วน
เออวนหานี่ล่ะ
วนเอาน้ำยายหวนวนไปวนมาก็สิไปเที่ยว
เออ
โอ้ยมือในจนหล่นกับตา
โอเคค่ะอยู่นี่ล่ะบอกมันมาแค่นี้เก่าเลย
ป้าดเดียใจกับตาเฮ็ดเพิ่น
เหลือใจเห็นยังอีหล่ะเออก็มาแต่เสาคือกัน อย่างจน
มาแต่7 โมงหรือ6 โมงจ้ะมาแต่6 โมงได้บ่
อืม
อ๋อเพิ่นเข้ามาตั้งแต่6 โมงไปแม่เฮาไปทางใดต่อย่างต่อด่ากันอยู่นี่ล่ะไทเฮียนนี่
บ่เดี๋ยวเสียงวนไปวนมา
ย่างเสร็จแล้วบ่ได้เฮ็ดกับพากันจอดกินแต่กาแฟอยู่เนี่ย
อยู่กับตายยายหวนเนี่ย
โอ้ยหนูมาเจอนี่ ไปมึง
งามบ่
งามค่ะ เอาคือสีงามเด้อพี่ยา
เนาะมันถือแดดนี่แหละถ้ามันถือแดดคักๆนี่
ว้ายพ่อแม่พี่น้องจังไมจะมาแข็งงามคักแน่แท้
ถ้ามันถือแดดมันสมบูรณ์
นี่แหละเราจะไปพัดสู้กินวันศุกร์น่ะ
เออนี่ละ <laughs> เราเก็บไปหลายๆก็ไปกินน้ำเหล้านี่ละติ
เราเก็บไปได้หลายแล้วจะไปพัดสู้กินนี่โอ้ย
อุ้ยงามเนาะเออแข็งดีกำลังแซ่บรุ่นนี้ยังกรุบอยู่ยังบ่ทันได้เฒ่า
มันบ่ถือน้ำ
แม่นมันนั่นมัน
มันนางหลีอยู่ว่ามีคนเห็นมันยางผ่านไปหลายคนเหรอ
ยาฉี่ตรงนี้แหละต้นไหนวะวันนั้นน่ะ
แม่
ฉี่แถวนี้แหละที่มิกบอกว่าเอ้าใครวะยามเป็นเสื้อสีเขียวแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ขึ้นไปอีกหน่อยนึงอยู่
แถวนี้เลย
ไม่กลางเดิน